ส่องบรรยากาศงานแต่งหมากคิม เพื่อนดาราคนบันเทิง ร่วมยินดีคับคั่ง เป็นเรื่องราวดีๆของพระเอกนางเอกหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ ที่วันนี้ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งสองคนจับมือกันลั่นระฆังวิวาหวานเป็นงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสจัดขึ้นณห้องเวิลด์บอลรูม โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์ บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและโรแมนติกมากๆ ทั้งห้องถูกเนรมิตไปด้วยดอกไม้งดงามนานาพันธุ์ดุจสวนดอกไม้ในเทพนิยายเลยทีเดียวและในงานก็มีเพื่อนพ้องพี่น้องในวงการบันเทิง เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกันเกือบทั้งวงการ ถือว่าเป็นงานวิวาห์ใหญ่ส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ